นี่ วันนี้ผัดมาม่าผัดฉ่ามาม่านะจ๊ะ เป็นผัดผักเขาเรียกอะไรนะ ผัดฉ่ามาม่าห่อไข่นะจ๊ะ แน่เดี๋ยวเราห่อไข่ด้วยเจียวไว้แล้วจ้า นี่ยังหอมอ่ะ โหเติมพริกสักหน่อยไหมเนี่ยเผ็ดน่าดูเลยมั้ง เป็นผัดฉ่ามาม่านะจ๊ะ เรามาผัดเองจ้ะหอมมาก ดูดิ เอ๊ะ เสร็จละ นี่ไข่เราเตรียมไว้นี่เป็นแผ่นเลย แล้วก็ใส่ไปกัน เฮ้ยเป็นไงวะ ห่อไข่อะหรือไข่ห่อ แต่เราเราเจียวไว้สองอันเลยนี่เดียว อืมแล้วก็ตักอันนี้ใส่ โห ยังหอมอ่ะ นี่ แล้วก็ตักใส่ตักใส่กินให้หมดนะ นี่โหหอมมากเลยอ่ะ น่ากินมาก เฮ้ย นี่ นี่ โอ้ย นี่ ยังหอมอ่ะ ไม่น่ากินมากเลยอ่ะ หอมมากเลยอ่ะ น่ากิน เอาให้เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยงให้เกลี้ยง แหมผัดมาม่าผัดชานะจ๊ะห่อไข่ด้วย ก็เอาไข่ที่เตรียมไว้ โปะอีกชั้นหนึ่ง เป็นแบบนี้ นี่ <laughs> เรียบร้อย โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ไปส่งข้าวกัน เรียบร้อยไปละนี่ โปะไปซะหน่อยเดี๋ยวเราจะแกล้งหลอกว่าเราเราทอดแต่ไข่ไป ฮ่าฮ่า แล้วนี่เดี๋ยวเราจัดเป็ดไปให้สองตัว มีเป็ดอยู่สองตัวจ้า ของหวานจ้า อ่ะ ไม้จิ้มด้วย เสร็จแล้ว ปิดฝาจ้ะ เรียบร้อยไป มาแล้วนางไม่รู้นะนะว่าเราผัดมาม่า ก็หลอกว่าเป็นไข่เจียวแล้วนะ ไอ้โอเดินมาอย่างเท่ <laughs> เนี่ยมีไข่เจียวเลย ไข่เจียวอร่อยมากเลยว่ะ <laughs> หยอกหยอกเป็นผัดมาม่าผัดมาม่าขี้เมาโปกไข่ไงที่ เจ้าอยากกินอ่ะเออเออ
พอแล้ว
เออเดี๋ยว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  เอ้ยมีถั่ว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 จ้านี่ไงถั่วจ้า เอาเลยซื้อมาฝากฮะ
กินแล้วตก พอแล้ว
โอเคตอนตอนเย็นมารับ บ๊ายบาย
เท่าไหร่
สี่สิบบาทจ้า
ใช้เยอะแล้วนะ
โอเคจ้า บ๊ายบายจ้า